มาดามแป้งยิ้มแก้มแตกช้างศึกทำ 9 ประตูจาก 2 นัด มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยชื่นชมและได้ให้เครดิตกับทีมสตาฟโค้ชและผู้เล่นทุกคนหลังเปิดบ้านชนะฟิลิปปินส์ไป 4-0 ในศึกชิงแชมป์อาเซียน 2022 ณ สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยเกมนี้ธีรศิลป์แดงดายิงได้ 2 ประตูพร้อมด้วยอดิศักดิ์ไกรษรและสุพนัทบุรีรัตน์ทำให้ช้างศึกเก็บแต้มได้ถึง 6 แต้มจาก 2 เกมโดยยิงไปแล้ว 9 ประตูแบบไม่เสียประตูให้คู่แข่งขึ้นเป็นจ่าฝูงกลุ่ม A ล่าสุดมาดามแป้งกล่าวว่าเป็นเกมแรกที่เราได้เล่นในบ้านต้องชื่นชมทีมงานผู้ฝึกสอนและนักกีฬาทุกคนที่ช่วยกันพยายามเล่นต่อหน้าแฟนบอลให้ดีที่สุดส่วนตัวพอใจมากกับการแข่งขันที่เราชนะฟิลิปปินส์ไปถึง 4-0 เพราะไม่ง่ายเลยรวมถึงการนำเป็นจ่าฝูงด้วยมาดามแป้งกล่าวเพิ่มเติมการไปเยือนอินโดนีเซียน่าจะเป็นเกมยากที่สุดในรอบแรกแต่เราจะพยายามเก็บผลงานที่ดีที่สุดกลับมาให้ได้ในฐานะผู้จัดการทีมยืนยันว่าเราจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดโดยวันที่ 29 ธันวานี้ช้างศึกทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในศึกชิงแชมป์อาเซียน 2022 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 ที่สนามเกโรลาบุงกราโนสเตเดียมเวลา 16:30 น.ตามเวลาประเทศไทย